สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผม วันนี้ผมมาในหมวดของคีย์บอร์ดนะฮะ ตัวนี้คือ Gearmaster Phantom Max GMK ศูนย์เก้าแปด นะครับ Phantom Max จำชื่อนี้ดีๆ ไม่ธรรมดาแน่ๆสำหรับตัวนี้ค่ายชาวล็อกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวกล่องกันก่อนว่าลักษณะมันเป็นอย่างไรนะครับ ผมดูจากตรงนี้ผมก็โอ้โห อะไรจะดำทะมึนชาวล็อกขนาดนี้นะฮะ New Edition นะครับ Web Sound Sensor โอ้โห ฟังก์ชันนี้จำได้ไหมฮะปรบมือมีไฟ <laughs> เท่สุดๆไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้เขาบอกว่าเออมีรองรับภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นรูปนะครับ รูปของตัวสินค้าเออก็ดูชัดเจนดีสำหรับตัวนี้นะฮะทำมาเรียบง่ายแต่ทรงพลังนะครับสำหรับในส่วนของด้านหลังกันบ้างส่วนตรงนี้ก็จะบอกวิธีการกดฟังก์ชันทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดคาดว่าน่าจะไปอยู่ในส่วนของคู่มือนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรผมก็อยากเห็นแล้วนะครับว่ามันจะดำทะมึนเหมือนกับด้านนอกหรือเปล่าไปชมกันเลยฮะว้าวทางออกอยู่ไหนทางออกนี่ถือว่าได้อยู่เอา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 เละเละอ่าผมว่าเปิดทั้งตัวโอ้โอ้ อ่ามีวงแหวนมาให้นะฮะโอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า Gearmaster นะครับ นี่นะครับคือวงแหวนนะครับผมแหวนของข้าเอาไว้ถอดปุ่มนะครับ และตัวคีย์บอร์ดนะครับซึ่งมีให้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ ดูในส่วนของน้ำหนักก็เบาพอสมควรเลยนะครับ ออกแบบมาง่ายๆ ไม่ต้องมีสัดส่วนอะไรเยอะแยะนะครับ แต่เชื่อว่าทรงพลังอย่างแน่นอนเนี่ย อย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับ เปิดเข้ามามีความดำมีความทะมึนอย่างแน่นอน เพราะเป็นชาวล็อกนะครับ ผม Gearmaster เท่มากนะครับ ชอบ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้สามารถร้อยสายเข้ามาได้ เออ แล้วก็มาออกตรงนี้นะครับ หรือจะเอามาออกตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมปรับได้นะครับ เต็มที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ใช้ได้นะครับ เรียบๆนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็นี่นะฮะ มีกันหนืด กันลื่น ไม่ใช่กันหนืดนะครับให้มันหนืดๆสามารถกันได้เนี่ยปรับระดับขึ้นได้ก็ถือว่าสวยพอสมควรเลยนะครับ สายตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะครับ ความยาวของมันนะครับ และตัวนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ สายเป็นสายถักนะครับ เห็นไหมฮะ สายถักนี่นะฮะ สายถักตัวนี้ไม่มีการลัดวงจรของไฟอย่างแน่นอน มาดูในส่วนของฟังก์ชันต่างๆกันบ้าง ตัวนี้สามารถกดได้สูงสุดให้เดาตัวนี้กดได้ทั้งหมด สิบเก้า ปุ่มด้วยกันนะครับ ผมกดได้ถึง สิบเก้า ปุ่มก็ไม่ธรรมดานะครับ กดลงไปเลยแค่ สิบ นิ้วก็พอแล้วมั้งนะฮะ ไม่ต้องไม่รู้ว่าจะใช้อะไรกดอีกแล้วนะครับ ผมสำหรับผมก็เพียงพอแล้วนะครับ สิบเก้า ปุ่มนี่ถือว่าเยอะมากๆเลย ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นชนิดไหนนะครับ ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็น semi mechanical นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ลักษณะของปุ่มตัวนี้มันเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ถอดง่ายนะครับ ผมพูดเลยว่าถอดง่าย เห็นไหมฮะ ถอดง่ายมากๆเลยนะครับผม โอ้โห ถือว่าออกแบบมาก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะฮะ ถือว่าเบานะครับสำหรับใครที่อยากได้คีย์บอร์ดเบาๆไม่ไม่ดังมาก แต่ก็มีเสียงอยู่นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ Dead by Daylight อะ เอ ดี เอ ดี เอ ดี กด เอ ดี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  ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเสียงเจ้า Gear Master ตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนของ multi key กันก่อนเลยวิธีการกด multi key นะครับ ตัวนี้มีให้ทั้งหมด สิบสอง multi key วิธีใช้กดฟังก์ชันและกดเลยฮะ multi key อยากใช้ตัวไหนกดไปเลยนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของการปรับโหมดไฟแล้วนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด เก้า โหมดด้วยกันนะครับ ในการกดเรื่องโหมดต่างๆเนี่ยเราจะกดอย่างไรเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ วิธีการกดกดที่ฟังก์ชัน เห็นตัวเลขไหมครับ หนึ่งถึงเก้า ตรงนี้นะครับ ผมคู่มือก็มีบอกนะครับว่ากดยังไงนะสำหรับใครได้ไปก็เปิดอ่านคู่มือก็ได้ถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้ แต่แนะนำดูให้จบนะครับ กด หนึ่งถึงเก้า นี่คือการกดฟังก์ชันไฟทั้งหมดครับ กดที่เลขหนึ่งฮะ การกดเลือกทิศทางสามารถกดได้ด้วยโดยการกดฟังก์ชันและเลือก A หรือ D ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ อ่า นี่ นี่ กลับไปกลับมาได้ด้วย เห็นไหมครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ มาที่ฟังก์ชันที่สองครับ จะเป็นอย่างนี้ฮะ ตึ๊ก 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 หุ่นยนต์หน่อย เลือกทิศทางได้เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับ สามครับ คือฟังก์ชันนี้ฮะ เป็นฟังก์ชัน breathing นะครับ ก็จะเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ กดให้ดู คือการลดนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะกลายเป็นการลดเห็นไหมครับ เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนี่นะฮะ เพิ่มให้ไวก็ได้ มันก็จะไวขึ้นนะครับ มาดูในส่วนที่สี่ครับ โหมดที่สี่ นี่มาแบบไวเลยนะครับ ปรับให้ไวก็ไวนะฮะ นี่เลือกทิศทางครับสำหรับตัวนี้เป็นการเลือกทิศทางนะฮะ โอ้โห เท่มากนะครับ มาในโหมดที่ห้าครับ โหมดที่ห้าจะเป็นอย่างนี้ครับ การปรับเปลี่ยนสีเพียงแค่นี้นะครับ โอ้ เมื่อกี้เห็นสีรุ้งนะ สวยมากเลย นี่นะครับ ก็จะครบเลยนะครับผม มาในโหมดที่หกครับ โหมดที่หกจะเป็นอย่างนี้ครับ ปั๊บ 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 จะเอาออกก็ได้ฮะ เนี่ย จากในไปนอกก็ได้นะครับผม มาในโหมดที่เจ็ดครับ สามารถปรับได้นะครับ อยากให้มันชัดตรงไหนนะครับ กดสองทีแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วเราก็กดเลือกเลย อ่า นี่เห็นไหมฮะ เราจะเลือกได้นะครับ ว้าว โอเค เย้ สุดยอด ไม่ธรรมดา นะฮะ นี่นะฮะ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการบันทึกครับ เรียบร้อย เนี่ย กลับมาที่เรากดไว้เห็นไหมครับ มาที่ฟังก์ชันที่แปดครับ โยโยอ่าอ่าโยโยไม่ธรรมดาครับ มาในส่วนสุดท้ายนะครับ ฟังก์ชันที่ เก้า นะครับ เป็นตัวที่สำคัญมากนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผมสำหรับตัวนี้นะฮะ ดูกันนะครับ มันคือฟังก์ชันอะไร ฟังก์ชันอัจฉริยะนั่นเองนะครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดา ว้าว กดอีกทีนึงนะฮะ มันจะเปลี่ยนสีนะครับ ถ้าอยากได้สีค้างก็กดอีกทีนึงนะครับ เนี่ยคือสีค้างนะครับ ถ้ากดแบบนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยโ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 ย what's up เฮ้ยสวัสดี สวัสดีอ๋อสวัสดี สารเลวเอ้ย สวัสดี โย <laughs> ไม่ธรรมดา เห็นไหมฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับตัวนี้ก็คือปุ่มล็อกฟังก์ชันนะครับผมปุ่มล็อกฟังก์ชันก็คือกดฟังก์ชันตรงนี้แล้วล็อกนะครับ และตัวนี้สามารถกดปุ่มสลับ เอฟ พี เอส ได้ด้วยโดยกดปุ่มฟังก์ชันและ W ตรงนี้นะครับ ก็จะสลับมาแล้วตัวนี้เห็นไหมครับเขามี ดับเบิลยู เอส เอ ดี ตัวนี้มาให้เพราะว่ามันสามารถสลับกันได้นั่นเองจะได้รู้ว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหน วิธีกดคืนก็กด W อีกครั้ง เพียงแค่นั้นก็คืนแล้ว ตัวนี้สามารถกดได้สูงสุดถึง ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับ บอกไว้เลยว่า ห้าสิบ ล้านครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Gearmaster Phantom Max นะครับผม GMK ศูนย์เก้าแปด ไม่ธรรมดาจริงๆ ผมบอกแล้วใช่ไหม เห็นมันดำทะมึนอย่างนี้เหมือนมันจะธรรมดาเป็นยังไงล่ะครับ อึ้งเงิบละสิไม่ธรรมดานะครับสำหรับตัวนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับเข้าไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บ ok ทู home dot com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Facebook Line Instagram ทุกอย่างเกี่ยวกับ ok to home แปะไว้ด้านล่างเช่นเดียวกัน แวะเข้ามาคุยกันตัวผมก็เกี่ยวนะครับ เข้าไปติดตามตัวผมได้นะครับสำหรับคนรีวิวนะครับผมช่องทางการชำระเงินมีหลายช่องทางมากไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับหรือว่าจะเป็น wallet หรือว่าจะเป็นชำระเงินปลายทางเลือกที่สะดวกทุกท่านเลยสุดท้ายเหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณที่รับชมฮะ